นี่คือการเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน ในวันสิ้นโลกในแบบ Roblox ที่ชื่อว่า Raft และในทุกๆคืนก็จะสุ่มเหตุการณ์ประหลาดๆออกมา
เฮ้ย
บางครั้งเราก็ค้นพบเกาะใหม่ๆที่เคยจมน้ำ อีกทั้งกับการมาถึงของโจรสลัดที่เหี้ยมโหด และความยากและก็อันตรายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน มันจะสุ่มเหตุการณ์ประหลาดๆให้เกิดขึ้นกับผม ถ้าคุณอยากเป็นเพื่อนกับผมใน Roblox แล้วเราก็อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ชื่อมาเลย เอาละครับก็ต้องขอสเปรย์ให้ยศท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพอเราเข้าเกมมามันก็จะบอกวิธีการเล่นนะครับ ก็จะมีให้เราเก็บลังไม้แล้วก็หาอาหารขยายแพของเราแล้วก็เอาชีวิตรอด แถมขวาล่างก็มีข้อความสีแดงๆนะครับให้ระวัง The Bloop และก็มีข้อความขึ้นว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนของผมครับ แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย <laughs>
อันนี้ก็เนี่ยหันหน้าไปทางไหนแล้วพี่ก็กดคลิกซ้ายอ่ะมันจะเป็นการแบบว่าดึงพวกของจากระยะไกล
อ๋อ เก็บกล่องระยะไกล เฮ้ยแต่ก็ต้องแม่นเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นอะไรไม่ต้องแม่น
ซึ่งเหมือนวิธีเดียวในการหาของของเราตอนนี้คือการเก็บกล่องใช่ปะ
<laughs> เก็บแม่งเลย ใครต้องแม่นไง
เราไม่กลัวฉลามเหรอ เราอยู่มหาสมุทรนะเว้ย ไม่แน่เราอาจจะได้เจอไอ้ The Bloop หรือไม่ก็ฉลามยักษ์อะไรอย่างงี้
เออใช่มีฉลาม
งั้นสิ่งที่เราควรทำในตอนนี้ก่อนที่มันจะมืดก็น่าจะเป็นหากล่องพวกนี้ไปได้เยอะๆครับคุณผู้ชมฮะ เพราะว่าในทุกๆคืนเนี่ยมันจะมีคำเตือนออกมานะครับแบบสุ่มนะว่าคืนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
คือเราอาจจะเจอพวก monster หรืออะไรแปลกๆก็ได้อะภัยพิบัติอะไรพวกเนี้ยแต่แต่ละวันเลยไม่ซ้ำกันเลย
อ่าบางวันก็อาจจะมีตัวเอเลี่ยนประหลาดๆมาเกิด หรือบางทีก็มีฉลามยักษ์มาโจมตีเรืออะไรอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนคืนก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีครับ งั้นเราควรทำอะไรก่อนดี
แล้วเกิดเรามีกล่องเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกดคลิกซ้ายที่กล่องได้เพื่อเป็นการเปิดของนะ
อ๋อ มันมีของอยู่ในกล่อง นี่ไง มีแอปเปิลด้วย งั้นคืนนี้เราควรที่จะขยายแพให้กว้างมากที่สุดก่อนที่จะมีฉลามมากัดแพเราแล้วแล้วจมครับ
อ่าเฮ้ยเฮ้ยฟ้ามืดแล้ว
ชิบหายแล้ว มืดแล้วเหรอ เรายังไม่ได้ขยายแพเลย โอ้โห มืดเร็วมากครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง
ถ้าเกิดมันมีฉลามกัดแพเรานี่จบเลยนะ
เออ
ว่ายน้ำไม่ได้นะผมจะอัพแพให้ก่อนแล้วกัน
งั้น เอ้ย อย่างนี้ดิวะ ไม้พี่ไม่ค่อยมีเลยอะไม่รู้ครับยังไง เพิ่งเล่นซะด้วย เฮ้ย แจ๋วแจ๋ว คงไม่มีฉลามมาหรอกมั้ง เราเพิ่งมาถึงนี่เอง งั้นเดี๋ยวพี่คราฟไฟให้ดีกว่า เดี๋ยวมันมืดเกินแล้วมันรู้สึกน่ากลัวไปหน่อย ไม่แน่จะมีตัวอะไรเกิดในความมืดได้อีกนะ ผีทะเลอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นแพลตฟอร์มนะคุณผู้ชม แล้วก็มาคลิก โอ้อุ้ยสร้างง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งใน map นี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้หลายคนมากเลยครับ ถ้าเกิดคุณกำลังอยากหาเพื่อนเล่นเนี่ยอย่าลืมเข้า Discord ของเรามาด้วยแหละ แล้วก็อาจจะมาเล่นเกมกับผมใน map นี้ก็ได้ครับ ส่วนลิงก์ Discord เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะ แล้วมาเจอผมในเกมได้เลยครับ เวลาผ่านไปสักพักครับก็มีข้อความขึ้นมาว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีตอนนี้เลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราโชคดีหรือเปล่าที่เราไม่ได้เจออะไรแปลกๆในคืนวันแรกเลย งั้นเรารีบไปหากล่องกันดีกว่า เฮ้ยเหี้ย
อะไรอะไรอะไรฉลามมาเหรอ
นี่นึกว่าเงาฉลามเมื่อกี้ โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยเมื่อกี้
<laughs> ตกใจเงาตัวเองขึ้นมาเลย
เหมือนเริ่มจะจับจุดได้แล้วครับเฮ้ยมีความแม่นเล็กน้อยตอนนี้เรามีกล่องคาบแล้วนะครับไอ้ฉลามตี
เอ้ย ต้องคราฟอาวุธมา
เอาไง เราพี่ไม่มีไม้
อาวุธมา
<laughs> พี่เอากลังตีได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยโอ้ยมันตีกลับมันตีกลับมันสู้
<laughs> โอ้ยโอ้ยมันเด้ง
ต้องคราฟกระบองมาตีมัน
<laughs> ทำไมมันกระเด็นอย่างนั้นวะ
ไหนมันมีด้วยเหรอ
<laughs> เออเมื่อกี้มันบินขึ้นไปเลยฉลามบินเนี่ยเมื่อกี้
แน่นอนเนี่ยทุบหัวมัน
แม่พี่ไม่รู้ว่าจะคราฟอะไรดีเอ้ยเจอเรือ mini boat
เอ้ยฉลามมาฉลามมา
เรือลำเล็กเอ้า
มันมาอีกแล้ว
ไม่ก็หรอทำไมมาบ่อยจัง
stamina หมดทำไงดี
อ๋อ มันขึ้นข้อความว่าวันนี้ฉลามจะเยอะงั้นไปล่ามันเลย
ไป let's go
<laughs> เราจะกินเนื้อฉลามกันเราไม่กินเนื้ออย่างอื่นแล้ว
กินกินกิน เฮ้ยมันไปไกลแล้วไปไกลแล้วเราว่ายไปก็เสียเวลา
<laughs> เฮ้ยมันว่ายไวว่ะ แล้วดูกล่องที่บ้านดิ
อุ๊ยกล่องเพียบเลยดูดิกล่องมันกล่องมันตีบ้านเรากันชุย
เออไปเก็บดีกว่าไปนี่ขับเรือเก็บ ทำไมทำไมพี่ไม่ได้วะ
ขอบคุณมาก
เอ้า
ขอบคุณมาก
ไม่แบ่งเลยดีกว่าโอเคงั้น
แต่
เดี๋ยวเพิ่งไปไล่ฉลามเลย
อะไรแปลกๆ
มันหนีไปแล้วก็ถือว่าโชคดีกับเราครับตอนนี้คือต้องอัปเกรดบ้านอาหารพี่จะหมดแล้วอะ energy พี่เหลือเก้าแล้ว
ใช่เป็นความคิดที่ดีนะฮะอย่าลืมคราฟอาวุธมาด้วยเพราะว่ามันอาจจะมีพวกซอมบี้ skeleton โผล่มาก็ได้เหมือน Minecraft เลย
อุ้ยไม่ได้ก๊อปนะไม่ได้ก๊อปซอมบี้ skeleton เนี่ย
ไม่ได้กอล์ฟนะเกมนี้เกมสมจริง
<laughs> ไม่เหมือนเลยนะ
กราฟิกสูง
<laughs> ถ้ามี creeper นี่ใช่เอ้ยเอ็กพี่เห็นฉลามเรืองแสง
โอ้ย stamina หมด ไหน
เห็นปะ ใช่ปะ
เออผมไปเห็นในกลุ่มมาเห็นเขาว่าถ้าเกิดโชคร้ายนี้เราอาจจะเจอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันก้อนน้ำแข็งยักษ์เหรอมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนี่มันก้อนน้ำแข็ง
อุ้ยอย่างหลอนน่ะมันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
อะไรแปลก
ใช่ปะ
ๆลองว่ายน้ำดิ
เฮ้ยซึ่งตอนนี้เราก็ทำอะไรกับไอ้เจ้าก้อนน้ำแข็งยักษ์นั้นไม่ได้ครับไม่รู้มันคืออะไรด้วยซ้ำฮะเพราะฉะนั้นในคืนนี้เราจะคราฟแคมป์ไฟมาแล้วกันเพื่ออาจจะเอามาย่างแอปเปิลกินถ้ามันย่างได้อะนะเหมือนเราจะเจอร่มชูชีพด้วย life jacket แต่ว่าเราขาดขวดน้ำอยู่โอเคงั้นเราปักแคมป์ไฟหน่อยละกันครับมันน่าจะได้สว่างสว่างอุ้ย ภาพอย่างสวยเลยเนี่ยแต่ตอนนี้คือ energy ผมจะหมดแล้วขอน้ำหน่อยน้ำอู้ ถ้าเรากินน้ำเราจะได้ขวดน้ำด้วยปะ อันนี้มันขวดครับเฮ้ย เอามาจากไหนอะอ่ามันอยู่ในตัวนี้เองครับมีแอปเปิลมีโซดาด้วยเรากินแอปเปิลแทนแล้วกัน
มีไหมไม่มีเอาให้
โซดาเราเก็บเอาไว้
อร่อยไหม หมาชิบะไม่กินอาหารเม็ดวะ
ไหม น้ำ น้ำขวดเอาน้ำขวดเปล่าโอ้เราต้องกินโซดาประทังชีวิตเหรอวะเนี่ย
ไม่ได้มันไม่ดีต่อสุขภาพหมา
<laughs> เฮ้ยไม่รู้แต่แล้วหมาชอบกินโซดา <laughs>
ระวังพูดนะ
แล้วถ้าเรากินโซดาไปเมื่อกี้เราจะได้ขวดเปล่านี่ครับเราคราฟเสื้อแจ็คเก็ตได้แล้วโอเคเหมือนจะมีข้อความขึ้นมาว่ามีเกาะอะไรโผล่ขึ้นมาใช่ปะ เกาะอะไรอะ ไม่เห็นมีนะ อุ้ยเอ็ก นั่นมันเกาะใหม่เหรอมันน่าจะมีแร่อะไรมากมายอ่านไม่ทัน <laughs> ฉลาม เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสู้
พี่ไม่มีไม้อะ เอ็กไปเอา
อุ้ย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 โดนตีโดนตี
เดี๋ยวพี่ครับก่อน อ๋อนี่เหรอ
ไปเราขึ้นเรือกันดีกว่าพี่ยามไป
ครับ
ไปเกาะกัน
ไป
ก่อนที่เกาะมันจะหายไป
เกาะมันขึ้นว่าจะหายภายในสามวันไม่ใช่เหรอ
ใช่นี่คืออาวุธ ใช่ไป let's go
โอ้เสียดายว่ากล่องเต็มบ้านเลย
ใครเป็นคนขับ อ๋อเรือนั่งได้สามคนเลยเหรอเจ๋งว่ะ
ใช่เหรอนั่งข้างหน้าอีกคนเลยนะพอเราไม่อยู่นี่กล่องเพียบเลยโอ้เสียดายของแต่ว่า มันมีต้นไม้ด้วยอ่ะแล้วอย่างนี้คือเราต้องคราฟขวานก่อนปะแล้วไกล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 เออ
เออเราไม่มีขวานทำไงดีวะ กลับบ้านกลับเรือไหม
<laughs> เอาไม่ทันแล้วมาถึงนี่แล้ว มีแร่ด้วยนะเห็นไหมนะมีสัตว์ด้วย
แล้วครับครับบนเรือไม่ได้จะไม่ผิดอ่ะ ไอ้เกาะไม่ได้
เอ้าเหรอ อ๋อเราวางกล่องคราฟที่เกาะไม่ได้
แต่ว่าไม่เป็นไรเหมือนมันจะมีพวก monster อยู่เราสามารถล่า monster ได้อย่างน้อย
อ๋อหาอย่างอื่นแทนไป
ล่า monster แล้วกัน เออ
อุ้ย
นี่มันตัวบ้าเลยวะเนี่ยทำไมหมูมันผอมกระหล่องขนาดนี้
อะไรวะน่ะ เฮ้ยมีหมู เหมือน Minecraft อยู่เลยเนี่ย <laughs> โอ้โหแต่ว่า
ใช่เป็นอะไรที่สำคัญมาก
รู้สึกแปลกๆว่ะ ทำไมหมูมันดูขาดสารอาหารจังวะ
นี่วัวใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหหมูต้นทุนต่ำมาก
<laughs>
<laughs>
เชื่อไหมว่าทั้งเกาะเนี่ยมีแค่ไก่ที่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนไก่ที่สุดแล้ว
เออ ดูดิ
อย่างอื่นนี่
<laughs> ขามันเหมือนขาโต๊ะเลย
แม่งมันเหมือนหนังไส้กรอกอ่ะ <laughs>
ตอนแรกพี่คิดว่าเสือดาวแล้วเนี่ยดูลายมันดิ <laughs> มันคือวัวดึกดื่นแบบนี้เรากลับมันจะดีจริงๆเหรอ
ใช่
แล้วเอ็กจำทางกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไปดูพี่เป็นคนเขี่ย
พี่ว่าเอ็กมาผิดทางนะ
ไม่รู้เกาะทางไหน
เอ้าไอพี่ขี่มา
ได้
เอ้ยพี่รู้พี่รู้พี่รู้พี่จำได้พี่จำได้
อ่ะได้ได้ได้ไป
อ่ะเอาขึ้นยังไงอะ
ว่ายน้ำถอยหลังนี่ว่ายน้ำถอยหลัง
<laughs> อ๋อ
เออ
เฮ้ยฉลามฉลามฉลาม
เฮ้ยฉลามมาฉลามอ่ะ
โอเค มันไม่รู้เว้ย
เฮ้ยวัวมันวัวมันพยายามว่ายไปบ้านเรามันพยายามมาบ้านเราเนี่ย
เออว่ะ
เออ
วัวกับไก่มัน
มันอยากเป็นสัตว์เลี้ยงบ้านเราหรือเปล่า
ทำไมมันตรงมาบ้านเราอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
เฮ้ย
เราตีได้ปะ
<laughs> เห็นที่มือผมไหม
เอ้ยเอาเรือแตก
อย่า เรือก็แตก
<laughs> มันมาบ้านเราจริงๆกันเนี่ยดูดิ โอ้โหกระโดดโคตรสูง
ได้ได้
เอ้ยมันอยากอยู่บ้านเรา
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันไม่ฉลาด
เอาต่อท้ายมันดิเดี๋ยวพี่ไปดันมันให้ ไป
เฮ้ยไปเล่นกับบัวทำไม
เราผสมพันธุ์มันได้ปะ
ไม่รู้ต้องคาบแพเพิ่มหรือเปล่า
แต่ที่แน่ๆเลย <laughs> มันว่าย <laughs> โอ้โห วัวสายพันธุ์ไหนวะว่ายน้ำเร็วกว่าฉลามอีก
เฮ้ย วัวทะเลไงไม่เคยเห็นเนี่ยพี่เอ็ม
<laughs> แล้ว
กดทิ้งกดทิ้ง
ทิ้งเนื้อไงอ่ะ
เฮ้ยเนื้อหมูตก
กดทิ้งอ่ะ
กดปุ่ม backspace
โอ้โหปุ่มอยู่ตั้งไกลแล้วเรามาย่างเนื้อวัวโชว์วัวเนี่ยนะ มันไม่รู้หรอก
โอ้ยช่วยด้วยอ้าวช่วยด้วย help me
<laughs> เสียงกัดโคตรดังอ่ะ
โดนฉลามงับตูดโดนฉลามงับตูด
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีไม้มีไม้ เอาโซดาตีแล้วกัน
ไม่ได้ เฮ้ยวัวขาหายพี่เอ็ม
ไม่มัน
ฉลามมันกินหรือเปล่า
มันเก็บขาหน้าเวลาว่ายน้ำอ่ะ
อ๋อ
เห็นป่ะ
อ๋อนึกว่าวัวข้าวหายโดนฉลามแดกไป
<laughs> ในวันที่สี่ครับก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าวันนี้จะมีฉลามออกมาล่าแพครับ เอ็กซ์ช่วยหน่อย มันอึดมากอ่ะ
มาช่วยแล้วอืม
อืม
อืมรวมพลัง
โอ้
หายหายไปไหนวะ
ได้เนื้อฉลามมาไม่รู้เอาไปย่างกินได้เปล่า
เอ้ยถ้ามันตายมันต้องมีเนื้อ drop ดิถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
นี่ไงพี่เก็บมาละ
เฮ้ยอะไรตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ๋อโอ้ซอมบี้ skeleton <laughs> โอ้ย
ซอมบี้มีซอมบี้ ดูอยู่ด้วย ไอ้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 งบแม่งเป็นตัวเขียวเลย
เฮ้ยไหวอยู่นะ เฮ้ย อันนั้นเสียงซอมบี้เหรอ
เอ้ย เอ้ย ผมไม่ไหวอืม
โอเค
อืมเอ้ยเหลือฮักเหลือฮักอืม
พี่มาช่วยละ มันอึดเหมือนกันนะเนี่ย
อืม วุ่นวายมากเลย
พี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าแพเรามืดหรือเปล่าเอ็กมันเลยเกิดอะ
ไม่ไม่รู้ดิเมื่อกี้มันเกิดกลางน้ำนะ
เอ้า โหอย่างนั้นจะว่าน้ำก็ต้องสว่างด้วยดิ <laughs> ทำยังไงวะตอนนี้เราคราฟอะไรได้บ้างวันนี้
เฮ้ยพี่แชมป์ดูดิวัวมันดูดนมไก่เอ้ยไก่ดูดนมวัว
ใช่เหรอทะลึ่งแหละ <laughs> เฮ้ย <laughs> สำหรับเช้าวันที่ห้ามีคำเตือนขึ้นมาว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นโอ้โห ขอบคุณมากเลยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างไม่รู้แล้วทีนี้ซึ่งในระหว่างนี้นะครับเราจะมาเก็บกล่องกันเพิ่มเติมเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องอัปเกรดโต๊ะคราฟของเราก่อนเราถึงจะได้อุปกรณ์ต่างๆนานาเอาไปขุดหินขุดแร่อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งวิธีเดียวที่จะอัปเกรดได้นั้นเราต้องใช้พิมพ์เขียวที่ได้จากกล่องพวกนี้ครับเฮ้ยเอ้ยเอ็กเอ็กเรือดำน้ำเอ้ยไม่ใช่ฉลามฉลามยักษ์ฉลาม
เฮ้ยมันมุ่งหน้ามาก่อนแล้วแล้วเฮ้ยมันกินกล่องด้วยอ่ะ
โอ้โห ของก็ไม่ค่อยจะมียังจะกินกล่องอีก
เออ เนี่ยมันกินกล่องด้วย
โอ้โห เฮ้ยพี่ว่ามันไม่ใช่ฉลามว่ะ
กล่องที่มีน้อยๆอยู่
มันเหมือนปลาวาฬอะ ใช่ปะ เฮ้ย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 
<laughs> ไม่รู้อะ
มันจะกินบ้านเราเหรอ
เฮ้ย เราตีมันได้ไหม
อย่าเลยดีกว่าเฮ้ยอย่าไปตีมัน คืนนี้เป็นคืนที่แย่ที่สุด มันแย่ไงวะเอ็ก
ไม่รู้อะแต่มันกินกล่องเราอะพี่แชมป์ถ้าเราไม่ทำอะไรกล่องเราจะไม่ถึงเรานะ
เอ็กเสียงอะไร
เอ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไร
ได้ยินปะ
เสียงไก่เหรอไม่ไก่ร้องเงี้ย
ไม่ใช่ไก่เสียงตัวอะไรแปลกๆเสียงมันอยู่แถวเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่เสียงไก่เหรอ โอ้ย
<laughs> เย้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
<laughs> มันก็แค่ skeleton นะ เออ สู้มันสู้มัน อ๋อ อ้าวเหี้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ย เจอแล้วผมเจอแล้ว
ตัวอะไรโอ้ยเดี๋ยว
ผมเจอตัวแล้วผมเจอฉลามโอ้โห
ฉลามเหรอฉลามอะไรวะหน้าตาอย่างงี้อีไฟเหมือนนกเลย
มาดิวะ มาดิ อุ้ยมันพังบ้านมันพังบ้าน
อุ้ย
พังบ้านตีตี
มันตีบ้านเรา
กินดวน
แรงมากเฮ้ยมันติดบุมมันติดบุม
อุ้ยอุ้ย ตีตีลุมลุมลุมสกามัน
อัดตัวดำมันอัดตัวดำมัน
หืม
เฮ้ย
เฮ้ยเตียงพัง
ไอเตียงเอ้า
แย่แล้ว
ชิบหายเตียงคราฟยากด้วยไงต้องไปหาไก่อีก
เจอต้นเสียงแล้วอืม
อืม
มันอึดมันอึดมันอึดแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้มันติดบ้านเราอยู่ตีมัน
พี่ว่า มันรุนแล้วมันรุนแล้วเอ้ยเอาอัดบุญเอาอัดบุญ
เฮ้ย จะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้ว
เฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บลุมมันลุมมัน
เฮ้ยทำไมมันอืดจังอะ
อุ้ยบ้านเราพังแน่เลยพี่เจมส์ถ้าไม่จัดการเร็วๆเนี่ย
ชิบหายแล้ว ทำไงอะหนีไหมขี่เรือหนี หายไปแล้ว โอ้ยยังโอ้มันกระโดดขึ้นมาขอเวลานอกกินแอปเปิลก่อน
อุ้ย โอ้ยหิวเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวกินสเต็กโอเค ฮะ
เฮ้ยมันหายไปแล้ว จริงๆเราสู้มันได้นะเหมือนจะผมจำได้ผมเคยสู้มันอยู่
มันเป็นอมตะหรือเปล่าแต่ของในบ้านเราหายหมดเลยอะ
โอ้เจ้าหายหมดเลย
เตียงนอนก็หาย
ทำไงดี
อืมเอ้ยโต๊ะครับ ชิบหายครับโต๊ะครับไม่ได้ว่ะขาดไม้
กูกล่องคราฟที่สองอะแสดงว่าเราต้องการบ้านดีๆแน่ทางนั้นอะ
อืม บ้านเรายังไม่ปลอดภัยพอเพราะฉะนั้นนั่นแหละคือเป้าหมายในคลิปนี้เราอาจจะต้องทำสองชั้นอะไรอย่างนี้แหละฮะคิดว่านะอุ้ยเสียงฉลามโคตรดัง มามาพี่ช่วย
โอ้ยไม่เอ้ย
พี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย อืม อือ เออ
ไปช่วยแล้วแล้วมันมันเปลี่ยนเป้าหมายเป็นผม
ฉลามมันจะกัดหมาได้ยังไงล่ะ
สวยแล้วเนื้อฉลามมาแล้ว
ฉลามแพ้หมาว่ะจริงๆตอนนี้เรามีเนื้อวัวแล้วก็เนื้อฉลามไม่รู้เนื้อวัวมาจากไหนนะ <laughs> ก็น่าจะเป็นไอตัวที่อยู่บนแพแล้วนั่นแหละครับแล้วก็เนื้อฉลามเราย่างไว้ก่อนเลยน่าจะกินแบบดิบๆไม่ได้แหละ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้เตือนอะไรเราเลยนะว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่งไปใส่ใจกับมันเลยแหละครับเราก็แค่ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆก่อนแต่ว่าไอ้ที่เลเวลหนึ่งขึ้นบนหัวนี้น่าจะเป็นจากการฆ่า monster อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้แบบอัพเลเวลสำหรับคืนวันที่หกครับมันก็มีคำเตือนขึ้นมาอีกแล้วว่าก้อนน้ำแข็งยักษ์นั้นมันคืออะไรซึ่งผมก็เหมือนเดิมครับเราก็ปล่อยมันเอาไว้จนกว่ามันจะละลายจนหมดแล้วเราก็มาขยายแพลตฟอร์มเพิ่มก่อนและตอนนี้เราก็ craft เจ้าแหมาแล้วนะครับแหนี่ก็คือเวลาเราเอาไปวางไว้ใช่ปะเวลากล่องมันไหลมาชนเนี่ยมันจะดักกล่องให้เราครับซึ่งแหหน้าตาเป็นประมาณนี้ต่อไปเราก็คงไม่ต้องไปว่ายน้ำเก็บหรือว่าเอาอันนั้นเกี่ยวมาแล้วครับน่าจะเป็นระบบ auto เลยสบายแน่นอนครับ
โอ้มันมาบุกบ้านเราหรือว่ามันมืดวะพยายามต้องปักไฟแล้วมั้งนะ
พี่ก็ปักอยู่นะพี่ว่ามันเกิดตรงน้ำเว้ยไอ้พวกเนี้ย
อืม
ต่ออุ้ยเอ้ยฉลามโอ้โหกัดอย่างแรงหือ
แป๊บนึง
เอ็ก มันกัดแหเรา
ขอตี ทุบตีก่อน เอ้ย
<laughs> รับศึกสองด้านอือ
สวย
อือเคยเห็นหมาชิบะถือไม้ตีฉลามไหมล่ะมันเป็นยังไง
เอ้ย
โอเคหวังว่าน่าจะใกล้เช้าแล้วนะจะได้ไปทำแหเพิ่ม
ทำแบบที่พี่แชมป์ทำก็โอเคนะ
เฮ้ยเอ้ย
ที่แบบว่าเป็นเว้นช่องเว้นช่องอ่ะมันจะได้แบบเก็บได้ทุกทั่วถึง
โอ้โนเอ็กตีพี่ เห็นป่ะเห็นป่ะมันดักมาสองกล่องเว้ยโอ้โหโคตรโกงอ่ะ
เออ ความคิดดี เราแต่เราสร้างกำแพงก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวเจอไอ้ตัวขี้บ้านเละเลยนะ
<laughs> ไอตัวที่มันร้องซึ่งปัญหาในแต่ละวันที่เราได้เจอกันบ่อยที่สุดก็คือจะเป็นฉลามมายุ่งกับบ้านของเราครับถึงแม้จะเป็นแพเล็กๆก็เถอะแต่ว่ามันก็เป็นแค่ที่ที่เดียวที่มันปลอดภัยที่สุดนะครับซึ่งในคืนที่เจ็ดระหว่างฝนตกนะครับมันก็มีข้อความขึ้นมาว่าฉันรู้สึกแบบผ่อนคลายในคืนนี้บางทีมันอาจจะไม่มีอะไรเกิดเอ้ยมันเกิดจากน้ำจริงด้วยโอ้โหมันว่ายน้ำขึ้นมา
มันน่าจะมืดมั้งน่าจะมาจากที่มืดเหมือนที่พี่บอกแหละ
ใช่เหรอ พี่เห็นมันมาจากน้ำเลยนะจัดการก่อนแล้วกันอืมโอ้ยตียากเหมือนกันนะเนี่ยเราต้องเปลี่ยนอาวุธแล้วปะ
มันโดนตีเลยเหรออืมมาดิ อืม
<laughs> มันโดดตีเห็นปะ
โอ้ยไอไอ skeleton skeleton อืม
ใกล้เช้าแล้วใกล้เช้าแล้ว
อืม
skeleton น่าจะโดนโดนแดด
เช้าแล้ว เหมือนในพวกนี้มันจะไม่กลัวแดดด้วยนะมันจะไม่เหมือนไมน์คราฟต์สักเท่าไหร่
อ้าว สรุปก็คือมันเป็น skeleton ทาครีมกันแดดใช่ปะมันเลยโดนแดดได้ถ้าเป็นอย่างนั้นแม่งโคตรล้ำเลยนะแต่ว่าตอนนี้บ้านเราดู เป็นรูปเป็นร่างอยู่นิดหน่อยนะ <laughs> เป็นแบบพื้นเฉยๆอะสำหรับวันที่แปดนะครับตอนนี้ก็คือเรากำลังเตรียมทำชั้นสองครับคุณผู้ชมฮะแต่
เอ้ยผมไม่กินอาหาร
เนื้อฉลามมันไม่อิ่มเลยว่ะ
เอาที่ขุดตีแม่งเลย
ปกติ <laughs> อุ้ยเอ็กมีดาบมาเหรอ โอ้พี่ไม่มีเลย
วันนี้มันบอกว่าฉลามมาโอเค น่าจะไม่ค่อยมีอะไรที่
มัน มันก็มาทุกวันนะฉลามอะ
หวือหวาสักเท่าไหร่
โอเค คืนนี้ก่อนที่ไอโอ้มันมา
คืนนี้เป็นคืนที่แย่
ชิบหายละ
ฮะ
ท้องฟ้ามัน นี่ไง
เฮ้ยกูเจอแล้ว
ใครไปร้องเรียกมันวะ
อยู่ข้างบนด้วยกลัว
เดี๋ยวทำทำห้องห้องเล็กๆไว้ข้างบนดีกว่า
เอ้ยตกใจหมดเอาเอาอย่างนี้เลยเหรอ
เออ นี่แหละ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
<laughs> มันขึ้นมาไม่ได้หรอก มันไม่ได้ฉลาดเว้ย
เอ้ยนี่ไงเนื้อหมาอร่อยกว่าเนื้อคนเคี้ยวไม่อร่อยหรอก
เอ้ย อะไรเอ้า เอ็กลงไปดิลงสู้มัน
เนื้อเล็ดคุณเนื้อเล็ดเนื้อเล็ดคุณเคี้ยวไม่อร่อยหรอกเอาเนื้อหมาดีกว่า
มันไม่ชอบกินหมาเว้ยเอ็ก ตีตีตีมันตกไปตีมันตกไป ดูดิว่ามันขึ้นบันไดเป็นเปล่า เฮ้ย กูจะตกเหมือนกันอะ เอ็กว่ามันขึ้นบันไดเป็นปะและในเช้าวันที่เก้านะครับ เราก็ได้เจอกับเกาะใหม่ที่ลอยขึ้นเหนือน้ำรอบที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้เตรียมขวานแล้วก็ pickaxe มาใช่ปะแต่รอบนี้ครับเราเตรียมมาขุดมันโดยเฉพาะเลย และถ้าเกิดเราขี้เกียจหาไม้ในกล่องแล้วก็มาตัดอุ้ยตัดแรงมากอะนี่ขวานหินเองนะเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นขุดอะ เฮ้ยได้อยู่
ไปขุดไม่ได้อ๋อนี่ขวานนี่ว่ะ
เอ้า
นี่ดาบ
เอาดาบขุดไง
<laughs>
อันนี้แร่อะไรอะ
ไม่รู้ผม
สีมันเขียวๆอะ
ผมว่ามรกต
copper
copper
เออ copper สีเขียว
เย้ย จากประสบการณ์ Minecraft ที่เล่นมาหมดเลยไม่เหลืออะไรแล้ว
<laughs> ไม่ได้ก๊อปนะ เฮ้ยแต่ copper เวลามันอยู่นานๆเข้าเวลามันขึ้นลาก็สีเขียวนะ
ประเด็นคือไอ้พวกแร่ที่มันอยู่ตรงสูงเราจะขึ้นยังไงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีดิลองปีนต้นไม้ได้ไหมอ๋อปีนต้นไม้ได้
เอาวะมาปีนต้นไม้วะ มันไปไงต่อ
นี่ไง นี่ไงผมเจอวิธีขึ้นแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว และเท่าที่เจอมาเหมือนจะมีแร่เหล็ก copper แล้วก็แร่ถ่านครับ ส่วนแร่อื่นๆยังไม่เจอนะคุณผู้ชม แต่ถือว่าแค่นี้ก็เอาไปใช้อัปเกรดเราได้เยอะแล้วล่ะเฮ้ย ไปทำอะไรอะเอ็ก
แม้วันไม่มีเธอ
เฮ้ย
วิ่งวิ่งมารวดเร็วเลย
<laughs> กำลังร้องเพลง ร้องเพลงขุดแร่อยู่เลย
จิตนาชัดเจนว่า
<laughs> เฮ้ย และเราก็อยู่กันถึงตอนกลางคืนเลยครับ เพราะว่าเราอยากจะขุดของไปให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าเหมือนเกาะที่มันขึ้นมาตามพวกนี้เนี่ย มันจะมีเวลาสามวันนะครับ ก่อนที่มันจะกลับไปจมเหมือนเดิมครับ ซึ่งผมกับเพื่อนเนี่ยก็ได้ใช้เวลาอยู่บนเกาะนี้แบบเต็มรูปแบบเลยครับ หลายคืนเลยเพื่อจะดูว่ามันมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆที่เกิดขึ้นเฉพาะบนเกาะแบบนี้หรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้เจออะไรแปลกๆนะครับ แต่ในระหว่างนั้นเองเราก็ได้แร่แล้วก็ไม้มาเพียบเลยแหละฮะแต่เห็นเขาว่ากันว่ามันจะมีพวกคาเคนปลาฉลามยักษ์แล้วก็แบบหนอนหนอนอะไรไม่รู้ครับเป็นหนอนในตำนานยักษ์ครับไล่กินเราแล้วมีโจรสลัดแม่มดอะไรเพียบเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเกิดหลังๆช่วงท้ายเกมนะแบบว่าอาจสักห้าสิบวันอะไรอย่างนี้เป็นต้นไปครับเพราะตอนนี้เราเพิ่งจะวันที่เก้าเองอ่ะเออเฮ้ยทำไมซอมบี้เกิดตอนเช้าได้อ่ะ <laughs> ซอมบี้ทาครีมกันแดดดีกว่า เออ พูดถึงอ่ะ ซอมบี้พวกในหนังอะไรเงี้ย ส่วนมากไม่ได้กลัวแดดปะ มันมีแค่เกม Minecraft เท่านั้นครับที่ซอมบี้มันกลัวแดดฮะ เพราะฉะนั้นเกมอื่นที่เป็นซอมบี้เนี่ยน่าจะไม่กลัวครับคุณผู้ชม อืม อันนี้น่าจะคนป่า เอ้ย ไป เดี๋ยวเราตัดต้นไม้เสร็จแล้วเรากลับกันดีกว่า ว้ายเอ็ก
อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้น
เยี่ยพี่พี่พุ่งไปแล้ว
ไหน เกิดอะไรขึ้น
เฮียพี่น่าตายว่ะ ต้นไม้ทับพี่แล้วพี่กระเด็นพุ่งไปแบบยี่สิบหลาเลยอ่ะ
ยี่สิบล้านเลยเหรอโอ้โห
เฮียพลังงานพลังงานลด ต้องแดกแอปเปิลสู้ อ้า
ไม่ ไม่นะ คุณทัชบนะ
พี่เลยบ้านไปเลยอ่ะเลยบ้านไปแบบสี่ห้ารอบเลยอ่ะ
กลับบ้านมา <laughs> สี่ห้ารอบเลยเหรอ
โคตรไกลอ่ะตอนนี้เห็นบ้านแบบเล็กนิดเดียวอ่ะดีนะไม่มีฉลามอ่ะว่าจะขี่กลับบ้านทางไหน <laughs> แต่ไปขี่ได้นะเห็นเรือแล้วอ่ะพี่เห็นเรือแล้วเอ็ก
พี่จะตายก่อน
เห็นไหมพี่กระโดดอยู่อ่ะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่เพิ่งกระโดด stamina หมด
ช่วยด้วยอยู่นี
รอผม
่
ผมมาช่วยแล้วอุ้ยมันมืดมองอะไรไม่เห็นเลย
มืดแล้วมันมืดแล้วช่วยด้วยมองไม่เห็นอะไรเลยผ่านละเห็นพี่ปะเนี่ย
โอ้
โอ้โหพี่จะถึงบ้านอยู่แล้ว
หวังว่าคืนนี้จะไม่เจอตัวอะไรแปลกๆอะนะ
เฮ้ยก่อนจะเจอช่วยพี่ก่อน
ผมมาแล้ว
โอเค เกือบจะได้เป็นผีเฝ้าทะเลไปแล้ว
ถ้าไม่มีผมนี่พี่คงจะแย่
อุ้ยอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านอยู่แล้ว <laughs> พี่
อะไรถึง
พี่ว่ายถึงได้เลยนะตอนแรกอะ เฮ้ย
เอ้ยโอ้ยเอ้ยกลับบ้านก่อนเลยจังหวะนี้เอ้ยอีไหนช่วยด้วย
ไม่
มันเอ้ยมันมันกำลังพังบ้านเราช่วยด้วย
พี่กำลังอารมณ์ศิลปินตกแต่งบ้านอยู่
พี่แจมเลิกแอบแล้วมาช่วยก่อนตีกันแล้ว
เฮ้ย <laughs> ว่าไงมันจะได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือ ฮีโร่มาแล้ว
เออเลยเอาไม้มาตี
อืม มันไม่มีกับดักหรอวะหน้าทับ
เอาทุกอย่าง ไม่มีอาวุธก็กัดมัน
เหมือน เอ้ย
มัน
ไอ้กัดมาเลยดิ
ไอ้ชั่ว ไม่ค่อยอืดเท่าไหร่
ไอ้ เป็นหมาจริงเลยว่ะ
เฮ้ย level up แล้วผมเลเวลสอง อ๋อนี่ไงพี่แชมป์การที่เราจะเผาแร่ได้เราจะต้องมีไอ้นี่เตาเผาแร่
นี่ไงพี่ครับมาอันหนึ่ง ไว้ไหนดี
ผมค้าไปแล้วเหมือนกัน
เอ้า มาวางคู่มั้งเอ้ยวางข้างบนดีกว่าเผื่อข้างล่างเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันพัง
พี่ก็วางไปเลยก็ได้
นั่นไงหันออกข้างนอก
ผมเผาเผาหินได้ป่าวะ เผาไม่ได้
เนี่ย เผาหินไม่ได้เหรอ
เผาเลยได้ป่าวเนี่ย
จะเผาหินทำไมล่ะ
ทิ้งเหล็กต้องทิ้งเหล็ก
<laughs> เอาเป็นหินเรียบไหมครับเหรอ
นี่พี่ได้ยินเสียงไหม
เสียงอะไร
มันสู้ซ่าเหลือเกินเผาเหล็ก
อุ้ยโอ้เอ็กแร่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวพี่มาขโมยนะ
เออว่ะเรากันบ้านใช่ปะ เฮ้ยมันเล็งมันเล็งไอ้นี้อย่างเดียวเลย
ถ้าเราตีมันมันจะเลิกเล็งไง
อืม
เรามีดาบดาบหินอืมพูดถึงจะว่าไปเราก็มีเหล็กเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเผาให้หมดเลยละกันจะได้เข้าสู่มนุษย์ยุคเหล็กกันเร็วๆ อืม ไม่มีกับดักอะไรให้ใช้เหรอเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ามันสามารถทำพื้นเหล็กได้ด้วยอ่ะฉลามไม่จะกัดไม่เข้าแต่ โอ้โหมันต้องรวยขนาดไหนอ่ะคุณผู้ชมและสำหรับวันที่สิบสองครับผมก็ออกมาปกป้องบ้านเหมือนเดิมครับเพราะว่าเรากำลังเตรียมทำกับดักแต่ว่ายังไม่เสร็จฮะเวลาผ่านไปสักพักครับตอนนี้ก็มีลังไม้มาติดแหเราเพียบเลยเดี๋ยวถ้ารอบนี้เราเปิดได้พิมพ์เขียวเยอะเราอาจจะอัปเกรดโต๊ะครับแล้วก็อาจจะได้เจออาวุธอะไรใหม่ๆอ่ะนะและสำหรับคืนวันที่สองมันก็ขึ้นข้อความขึ้นมาว่าฉันรู้สึกผ่อนคลายในคืนนี้ไม่รู้ว่าเราสามารถเชื่อมันได้แค่ไหน
อะไรมันตีบ้านเราอีกแล้วเนี่ย แล้วก็ทำเป็นกำแพงบ้านดีกว่าจะได้ไม่ต้องให้มันเข้ามาได้นะผมแล้วไม่ชอบเลยคืนที่ฝนตกเนี่ย
แล้วจู่ๆก็มีข้อความขึ้นมาว่านี่คือพ่อมดดูเหมือนว่าเขาต้องการที่จะแชร์บางอย่างให้กับเราอ๋อขี่เรือมาอย่างนี้เลยพ่อมด
ในเรือ
พ่อมดครับขอคาถาหน่อย ฮึบ อะไรอ่ะ เหมือนเป็น
อุ้ยแผนที่
ใช่เหรอแผนที่เหรออุ้ยฉลาม เราต้องใช้ scorpion sting อ่ะคือเหล็กในของแมงป่อง แล้วเราจะไปหาแมงป่องจากไหนวะ
มันต้องของตึงๆนั่นเลยเราไม่มีอะไรเลย
นี่มีมีดาบนี้ด้วย Cursed Great Sword โอ้ my god
โอเคผมดูแล้วไม่มีอะไรเราแลกได้เลย
โอเคคุณพ่อมดครับอีกสักร้อยวันค่อยมาใหม่นะ
<laughs> กากจริงเลยลุงเอ้ย
<laughs> ไม่มีอะไรแลกได้เลย
ค่อยมาวันวันนี้ของฟูกว่านี้ไปเยี่ยมไปขึ้นเกาะกันดีกว่า
เออ ไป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 เราไปที่เกาะกันต่อ
เฮ้ยจริงๆเราสามารถต่อ <laughs> ต่อพื้นไปไปไปที่เกาะได้เลยไหมล่ะ
แต่เราไม่รู้ไงว่าเกาะมันจะเกิดตรงไหนอ่ะเดี๋ยวมันก็หายไปแล้ว
อ๋อเออนี่มันก็รอบด้านนะเนาะเฮ้ยมีลิงด้วย เจอลิง เฮ้ยลิงลิงเยี่ยม
เอาละเราก็พาเอ็กมาส่งที่บ้านเกิดนะครับ
เยี่ยมลิง ด้วย ลิงมันตีผม มันจิ๊กจิ๊กที่ผมอยู่เอากล้วยให้มันเร็ว
<laughs> เฮ้ย มันไม่มีอาวุธอย่าไปกลัวมันดิมันเอามือโอ้ยอูอูอ้าอ้าอ้า
มันจิ๊กจิ๊กใส่กูเลย เออ เออ
โอ้
เออ
เราแม่งชั่วร้ายมาก
อืม
นี่มันลพบุรีปะ <laughs> จำลองชีวิตในการอยู่ลพบุรีขนาดมืดแล้วมันยังไม่หยุดเกิดเลยว่ะ
เชี่ยเกาะ มืดมืดมืด สู้วะ เอาดิ
เออ
อืม
อือหือ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่ผมเห็นพี่หน้าขมำ
<laughs> กระเด็นกระเด็นเมื่อกี้ทุกคนครับผมเหมือนจะเจอ diamond นะไอ้นี่มันสีฟ้าเลยอะ
เฮ้ยมันโผล่มาอีกแล้ว
ชิบหายแล้วรีบพูดก่อน
อุ๊ยอะไรวะหอเวลอัพ
อุ้ย diamond แน่เลยว่ะ
เยอะ
เฮ้ยผมได้ diamond มาสี่เม็ด
เล่นอย่างอะไรอะ
จากขุดแร่
เฮีย
โอ้แล้วหายากด้วยไง อันอื่นสีเขียวสีอะไรกันหมดอะ
ไม่เป็นไรวันนี้เราก็ฟาร์มของที่นี่ให้ได้เยอะที่สุดแล้วกัน
ขุดไปให้หมดเลยวะพวกแร่พวกเนี้ยอาจจะได้ภูเขาไฟเหรอข้างหลังอะเอ็ก
ใช่
ลองขึ้นไปดูปะ
จะขึ้นไปไหมล่ะ
เผื่อมี เอ้ยเผื่อมีบอสลิงอะไรข้างบนไงเฮ้ยขึ้นได้พี่อยู่ปากโอ้โหลาวา
เอ้ยขึ้นด้วย
เป็นแค่ลาวาเฉยๆเองอะ
รอฉันด้วย ฉันไม่เชื่อหรอกนายต้องเก็บของดีไว้ใช่ไหม
เอ็งลองโดดดิว่ามันร้อนปะ
<laughs> ผมต้องโดดวะ
ว่ามันไม่น่าร้อนไว้ต้องโดดดิ
เอ้ยผมว่ามันร้อนว่ะมันแดงแจ๋เลย ลองโยนแอปเปิลไปดิ
เดี๋ยวไปเก็บแล้วแอปเปิลน่ะ
<laughs> เฮ้ยพี่แชมป์ผมเคยที่เรื่องเล่ามาว่าหมาชิบะมันไม่กลัว
กูไปละ
ลาวาเว้ย
กูไปละ
เฮ้ย <laughs> โอ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถ
ไม่ฟังละเรื่องเล่า แต่เรื่องเล่าไม่มีอยู่จริง
<laughs> พี่แชมป์เผ่าพันธุ์พี่มันไม่กลัวลาวานะพี่รู้ไหม
เลยสูญพันธุ์ไง
<laughs> เราขุดพวกทองกับเหล็กไปดีกว่าน่าจะจำเป็นที่สุดละ
โล่งเลยอะ
เอ้ยยังเหลือแบบพวกกิ่งไม้แห้งอยู่ จะขุดไปละ
แมว
ไม่แล้วเนาะ
ต้นไม้คุ้มกว่า
พอแล้วแห้งหมาชิบะมีแมวโผล่มาด้วย
นั่นแหละเสบียงพี่ฉุกเฉิน จับหักคอเลย
<laughs> พี่ดูหน้ามันดิดูหน้ามันดิไปกับฮะ
ไม่ ไม่หันมามองคนข้างหลังกับคนข้างหน้าด้วย
<laughs> นี่แหละแหล่งฟาร์มเนื้อเรา
ขออนุญาตตรวจสอบดาบเพชรหน่อยอืมหนึ่งที่ หายไปแล้ว โอ้โหมันมุดเอ้ยอุ้ยติดสองทีฉลามตุยเลย โคตรแรงอะดาบเพชรอะ
โอ้โห ไม่ทำที่ขุดไม่ทำที่ขุดเพชรก่อนเลย
พี่อยากได้ดาบก่อนอะเอาเพชรไปลงกับดาบไปเลยและสำหรับเช้าวันที่สิบเก้านะครับก็มีเกาะทะเลทรายที่มีแมงป่องยักษ์อยู่เนี่ยมาเกิดครับเขาว่ากันว่าที่นั่นอากาศร้อนสุดๆไปเลยแหละฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยล่ะจะลงเร็วๆนี้ภายในไม่เกิน สามสี่ วันนี้แหละครับซึ่งผมก็ว่ายน้ำไปเลยนะเพราะว่าโซดาเยอะ <laughs> ใช้ตดเป็นแรงขับเคลื่อนใต้น้ำเจอกันคลิปหน้าและอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อ Roblox ของตัวเองเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มแอดกลับไป